โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ไอวิทย์ YouTube นะครับผม จะพามาดูตลาดนัดบ้านหนองบัวเรนนะครับผม ซึ่งจัด ในวันพฤหัสบดีนะครับผมเริ่มเปิดวันที่ยี่สิบห้านะครับผม วันนี้เป็นพฤหัสที่สองที่ทำการเปิดนะครับผม แต่ก่อนก็ปิดช่วงโควิดนะครับ นี้ก็กลับมาเปิดใหม่นะครับผม จะพาชมตลาดนะครับ ช่วงนี้คนยังไม่ค่อยเดินเท่าไหร่ครับผมยังเพิ่งประมาณสี่โมงกว่าๆครับ ตลาดนัดบ้านหนองบัวเรนนะครับ ก็ เพิ่งเปิดวันที่ยี่สิบห้านะครับป้ายที่ผมทำดูนี่บ้านหนองบัวเรนครับ ติดจากกับถนนนะครับ ทางไปสำโรงเกียรตินะครับผมทางไปวัดสำโรงเกียรตินะครับผม นี่คือบริเวณตลาดนะครับผมจะถ่ายให้ดูนะครับ จะเป็นลานมันเก่านะครับ
ร้านมันเก่า
ครับเป็นลานมันเก่า นี่เป็นลุงศรีเจ้าของตลาดนะครับ ปกติร้านตรงนี้จะเต็มหมดนะครับ แต่วันนี้เปิดสัปดาห์ที่สอง ครับผม ร้านค้าก็ยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่นะครับ ผมจะพาไปดูเดินดูร้านค้าก่อนนะครับ ช่วงประมาณสักห้าโมงจะได้ถ่ายรอบหนึ่ง นะครับ
ห้าโมงคนก็เดินแล้วตอนนี้นักเรียนยังไม่เลิก
ครับ ครับ ตอนนี้นักเรียนยังไม่เลิก แต่ที่ผมจะถ่ายก่อน ก่อนที่เสียงเพลงลิขสิทธิ์มันจะขึ้น ครับ อันนี้ก็ เป็นของขายตามชาวบ้านนะครับผม ตามหมู่บ้านเป็นขายนะครับ นี่เป็นร้านน้ำนะครับผมให้ลุงจะถ่ายไปทีละข้างนะครับ กำลังแดดเปรี้ยงเลย นี่เป็นร้านขายไก่ เจอกันทุกที่ครับร้านไก่ ป่าเดินนะครับ เดินฝั่งหนึ่ง นี่ก็ล่องกลางครับ นี่คือตลาดบ้านหนองบัวเรน ทางเข้าช่วงนี้ยังแดดอยู่ครับตั้งสี่โมงอยู่ นี่คือร้านค้านะครับ มันจะถ่ายไปเรื่อยๆก่อน แต่ก่อนที่ผมลงคลิปไปจะไม่มีตลาดบ้านหนองบัวเรนนะครับ บ้านหนองบัวเรนก็คือวันพฤหัส แต่วันนี้ก็เริ่มเปิดมาสองสัปดาห์แล้วครับผม สองนัดครับผม ผมก็เลยเริ่มถ่ายนะครับ แต่คนยังไม่ค่อยเดินนะครับ ยังไม่ค่ำถึงนักเรียนก็ยังไม่เลิกนะครับ ส่วนทางโน้นก็เป็นร้านของผมนะครับ รถสีน้ำเงินนะครับ ครับจะถ่ายไปเรื่อยก่อน แต่ยังแดดๆนะครับ
อย่าถ่ายคนนะ อย่าถ่ายคน
ไม่ทันแล้วครับถ่ายแล้วครับ
นี่
กระเทียมครับกระเทียม
เนี่ย
กระเทียม
<laughs> กำลังแดด
ไปอุดหนุนได้นะครับ มาอุดหนุนได้นะครับ
นี
ในทาง
่
YouTube ของไอวิท YouTube นะครับอุดหนุนได้ค่รับ
นี ครับผมขอบคุณครับที่แนะนำช่อง
ตัวไหนครับ
ครับผมร้านเป็นกันใหญ่อยู่ครับเป็นขายของเล่นนิดหน่อย
นี่ จะหมดแล้ว
ไปถ่ายไปเรื่อย
ลูกค้าคนแรกครับของร้าน
ลูกค้าคนแรกคนแรก
ลูกค้าคนแรกของร้าน
ไม่ใช่เสีย
เอาอะไรครับ
ครับผม นี่ตลาดบ้านๆบ้านหนองบัวเรน ฝั่งโน้นก็จะเป็นเสื้อผ้าครับ จะพาถ่ายดูกับข้าว ส่องหาคนหน่อย <laughs> นี่ก็เป็นร้านเสื้อผ้าครับ ร้านเสื้อผ้า นี่คือจะมาสุดถึงข้างหลังนะครับ อย่างนี้ผมจะลองหันไหม นี่ครับ นี่คือข้างหลังนี่ร้านตอนนี้ยังมาไม่หมดนะครับ เพราะเป็นครั้งที่สองที่ทำการจัดตลาดนัดครับผม หลังปิดไปหลายเดือนนะครับ นี่ก็ร้านขายปลา
ร้านขายปลาปลานิลสดสดปลานิลดิ้นดิ้น
ครับ <laughs> อืมนี่ครับ อันนี้คนยังไม่ค่อยได้เดินเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายประมาณช่วงสักห้าโมงหกโมงอีกรอบนึงนะครับ
จะสู้เองเป็นตรอบนี้นี่ก็ไอ้กรีดยางเดี๋ยวมันจะพบดอนได้ไอ้แจ๊
เจ้าเลย เจ้าเลย
นี่เป็นเจ้าของตลาดครับผมลุงศรีครับ ติดต่อได้
เป่าคุณเขายังเลย
ครับ นี่ก็ทุกอย่างสิบบาทยี่สิบ
แปดบาท เก้าหนึ่งแปดบาท
ร้าน ขายรองเท้าขายเสื้อผ้า นี่ที่ผมยืนคืออยู่ข้างหลังนะครับผม
จุ่ม
ผมถ่ายจากข้างหลังนะครับ
สั่งสั่งกระเดิมสี่สิบตุ้มเพื่อแก้วเปิดไปกระเดิมเป๊กกันดิ
นี่ก็จะเริ่มเดินกลับแล้วครับ
ฮะ
ตรงนี้ยังแดดอยู่เพราะคนยังไม่ค่อยเดินเท่าไหร่
ผมก็อี อ่า
เออเป็นอย่างเต็มเตาเลย ร้านปลาเผาครับผมศรีรัตน์ <laughs> นี่ครับ คนก็เริ่มจะเดินมานะครับ ตรงที่ผมยืนนี่ก็เป็นร้านนะครับ ร้านโดนัทนะครับผมแต่วันนี้ยังไม่มา ตลาดนัดบ้านหนองบัวเรนครับ นี่ร้านยังไม่ค่อยเต็ม ครับ อีกประมาณสักห้าโมงนะครับผมมันจะลง ถ่ายลงมาจากข้างบนนะครับผมที่มีป้ายที่ผมถ่ายมาครั้งแรกนะครับ แต่ตอนนี้ขอหยุดไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปถ่ายช่วงห้าโมงนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันห้าโมงครับ